สัปดาห์ที่แล้ว มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ประกาศว่า Meta กำลังมุ่งเป้าไปที่การพัฒนา เอ ไอ ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ ดูเหมือนว่าเขามีสูตรสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายนั้น และองค์ประกอบแรกคือความสามารถของมนุษย์ มีรายงานว่าซักเคอร์เบิร์กพยายามดึงดูดนักวิจัยชั้นนำให้มาร่วมงานกับ Meta Super Intelligence Labs ด้วยข้อเสนอมูลค่า เก้า หลัก องค์ประกอบที่ สอง คือ เอ ไอ เอง ซักเคอร์เบิร์กกล่าวในการแถลงข่าว ผลประกอบการเมื่อเร็วๆนี้ว่า Meta Super Intelligence Labs จะมุ่งเน้นไปที่การสร้าง เอ ไอ ที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ ซึ่งเป็นระบบที่สามารถพัฒนาตัวเองให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นไปได้ในการพัฒนาตนเองทำให้ เอ ไอ แตกต่างจากเทคโนโลยีปฏิวัติวงการอื่นๆ CRISPR ไม่สามารถปรับปรุงการกำหนดเป้าหมายลำดับ ดี เอ็น เอ ของตัวเองได้ และเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชันก็ไม่สามารถหาวิธีที่จะทำให้เทคโนโลยีนี้ใช้งานได้ในเชิงพาณิชย์ แต่ แอล แอล เอ็ม สามารถเพิ่มประสิทธิภาพชิปคอมพิวเตอร์ที่ใช้ ฝึกอบรม แอล แอล เอ็ม อื่น ๆ ได้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ และอาจคิดค้นแนวคิดใหม่ ๆ สำหรับการวิจัย เอ ไอ ได้ และพวกเขาก็ได้ก้าวหน้าไปบ้างแล้วในทุกสาขาเหล่านี้ ซักเกอร์เบิร์กกล่าวว่า การพัฒนาตนเองของ เอ ไอ อาจนำไปสู่โลกที่มนุษย์หลุดพ้นจากความเหนื่อยล้าในชีวิตประจำวัน และสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดได้ โดยการสนับสนุนจากเพื่อนเทียมที่ชาญฉลาดและทรงประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม การพัฒนาตนเองก็ก่อให้เกิดความเสี่ยงพื้นฐานเช่นกัน คริสเพนเตอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายของ เอ็ม อี ที อาร์ ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรด้านการวิจัย เอ ไอ กล่าวว่า หาก เอ ไอ เร่งการพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง เขากล่าวว่า เอ ไอ อาจพัฒนาทักษะการแฮ็ก ออกแบบอาวุธ และควบคุมมนุษย์ได้อย่างรวดเร็ว นักวิจัยบางคนคาดการณ์ว่า วงจรป้อนกลับเชิงบวกนี้อาจนำไปสู่การระเบิดของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่ง เอ ไอ จะพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วเกินกว่าขีดความสามารถของมนุษย์ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นพวกที่คิดร้ายถึงจะจริงจังกับผลกระทบของ เอ ไอ ที่กำลังพัฒนาตัวเอง OpenAI Anthropic และ Google ต่างต้องมีการอ้างถึงการวิจัย เอ ไอ อัตโนมัติในกรอบความปลอดภัย เอ ไอ ของพวกเขา ควบคู่ไปกับหมวดหมู่ความเสี่ยงที่คุ้นเคยตัวเช่น อาวุธเคมีและความปลอดภัยทางไซเบอร์ ผมคิดว่านี่เป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดไปสู่ เอ ไอ ที่ทรงพลังที่สุด เจฟ คลูน ศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แห่งมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย และที่ปรึกษาวิจัยอาวุโสของ Google DeepMind กล่าวว่า มันอาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรคำนึงถึง ในทำนองเดียวกัน คลูนกล่าวว่า การนำการวิจัยและพัฒนา เอ ไอ มาใช้โดยอัตโนมัติ อาจมีประโยชน์มหาศาล แต่หากเป็นมนุษย์เราเอง อาจไม่สามารถคิดค้นนวัตกรรมและพัฒนาที่จะช่วยให้ เอ ไอ สามารถจัดการกับปัญหาใหญ่ๆ เช่น โรคมะเร็งและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ในสักวันหนึ่ง ในขณะนี้ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ยังคงเป็นกลไกหลักในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ ไม่เช่นนั้นเมตาคงไม่ยื่นข้อเสนอที่สูงลิ่วเช่นนี้ เพื่อดึงดูดนักวิจัยให้มาศึกษาที่ห้องปฏิบัติการปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงของตน แต่ปัญญาประดิษฐ์ก็ได้มีส่วนช่วยในการพัฒนาตนเองอยู่แล้ว และจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ นี่คือ ห้า วิธีที่ปัญญาประดิษฐ์กำลังพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น หนึ่ง การเพิ่มผลผลิต ปัจจุบันสิ่งสำคัญที่สุดที่ แอล แอล เอ็ม มอบให้กับการพัฒนา เอ ไอ อาจเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือความช่วยเหลือด้านการเขียนโค้ด ทอม เดวิดสัน นักวิจัยซีเนียร์ประจำ Forthos ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรด้านการวิจัย เอ ไอ กล่าวว่า เครื่องมือที่ช่วยให้วิศวกรเขียนซอฟต์แวร์ได้เร็วขึ้น เช่น Claude Code และ Cursor ดูเหมือนจะได้รับความนิยมในอุตสาหกรรม เอ ไอ ซันดาพิชัย ซี อี โอ ของ Google อ้างในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ว่า โค้ดใหม่ของบริษัทหนึ่งในสี่สร้างขึ้นโดย เอ ไอ และเมื่อไม่นานมานี้ Anthropic ได้บันทึกวิธีการที่หลากหลายที่พนักงานใช้ Claude Code หากวิศวกรมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากความช่วยเหลือด้านการเขียนโค้ดนี้ พวกเขาจะสามารถออกแบบ ทดสอบและปรับปรุงระบบ เอ ไอ ใหม่ได้เร็วขึ้น แต่ข้อได้เปรียบด้านประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องมือเหล่านี้ยังคงไม่ชัดเจน หากวิศวกรใช้เวลาเป็นจำนวนมากในการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดจาก เอ ไอ พวกเขาอาจไม่ได้งานเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะใช้เวลาน้อยลงในการเขียนโค้ดด้วยตนเอง การศึกษาล่าสุดจาก เอ็ม อี ที อาร์ พบว่านักพัฒนาใช้เวลาทำงานนานขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ผู้ช่วยเขียนโค้ด เอ ไอ แม้ว่า Nate Rush หนึ่งในทีมงานฝ่ายเทคนิคของ เอ็ม อี ที อาร์ ผู้ร่วมดำเนินการศึกษาจะระบุว่าการศึกษานี้ศึกษาเฉพาะนักพัฒนาที่มีประสบการณ์สูงที่ทำงานกับโค้ดขนาดใหญ่ ข้อสรุปนี้อาจไม่ใช้ได้กับนักวิจัย เอ ไอ ที่เขียนสคริปต์อย่างรวดเร็วเพื่อทำการทดลอง รัชกล่าวว่าการทำการศึกษาที่คล้ายกันภายในห้องปฏิบัติการแนวหน้า อาจช่วยให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าผู้ช่วยเขียนโค้ด เอ ไอ กำลังทำให้นักวิจัย เอ ไอ ระดับแนวหน้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ แต่งานวิจัยนี้ยังไม่ได้ดำเนินการ อย่างไรก็ตาม การนำคำพูดของวิศวกรซอฟต์แวร์มาใช้เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ นักพัฒนาที่ เอ็ม อี ที อาร์ ศึกษาเชื่อว่าเครื่องมือเขียนโค้ด เอ ไอ ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเครื่องมือเหล่านั้นจะทำให้การทำงานช้าลงอย่างมาก สอง การเพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐาน การเขียนโค้ดอย่างรวดเร็วไม่มีประโยชน์มากนัก ถ้าคุณต้องรอเป็นชั่วโมง เป็นวัน หรือเป็นสัปดาห์กว่าโค้ดจะรัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกอบรม แอล แอล เอ็ม เป็นกระบวนการที่ช้ามาก และโมเดลการให้เหตุผลที่ซับซ้อนที่สุด อาจใช้เวลาเป็นนาทีกว่าจะสร้างผลลัพธ์หนึ่งได้ ความล่าช้าเหล่านี้เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการพัฒนา เอ ไอ อาซาเลีย มิโฮเซนี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และนักศาสนาวิทยา senior สำหรับ Google DeepMind กล่าวว่า ถ้าเราสามารถรัน เอ ไอ ได้เร็วขึ้น เราก็จะสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมได้มากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่มิโฮเซนีได้ใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพชิป เอ ไอ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอและเพื่อนร่วมงานที่ Google ได้สร้างระบบ เอ ไอ ที่ไม่ใช่ แอล แอล เอ็ม ที่สามารถตัดสินใจได้ว่า จะวางประกอบส่วนต่างๆ ไว้ที่ใดบนชิปคอมพิวเตอร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แม้ว่านักวิจัยคนอื่นๆ จะไม่สามารถทำซ้ำผลการศึกษานี้ได้ มีโฮเซนีกล่าวว่า Nature ได้ตรวจสอบงานวิจัยนี้ และยืนยันความถูกต้องของงานวิจัยนี้ และเธอยังโน้ตว่า Google ได้นำการออกแบบของระบบนี้มาใช้กับชิป เอ ไอ แบบกำหนดเองหลายรุ่น เมื่อไม่นานมานี้มีโฮเซนีได้ประยุกต์ แอล แอล เอ็ม กับปัญหาการเขียน kernel ซึ่งเป็นฟังก์ชันระดับต่ำที่ควบคุมวิธีการดำเนินการต่างๆ เช่น การคูณเมทริกซ์ในชิป เธอพบว่าแม้แต่ แอล แอล เอ็ม ทั่วไปในบางครั้งก็สามารถเขียน kernel ที่ทำงานได้เร็วกว่าเวอร์ชันที่มนุษย์ได้ออกแบบไว้ด้วย ที่ Google นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างระบบที่ใช้ในการปรับปรุงโครงสร้าง แอล แอล เอ็ม ของบริษัทในส่วนต่างๆ ระบบนี้มีชื่อว่า Alpha Evolve ซึ่งจะสั่ง แอล แอล เอ็ม Gemini ของ Google ให้เขียนอัลกอริทึมสำหรับการแก้ปัญหา ประเมินอัลกอริทึมเหล่านั้น และขอให้ แอล แอล เอ็ม Gemini ปรับปรุงอัลกอริทึมที่ประสบความสำเร็จที่สุด และทำซ้ำกระบวนการนี้หลายครั้ง Alpha Evolve ได้ออกแบบวิธีการใหม่สำหรับการดำเนินรันศูนย์ข้อมูลของ Google ช่วยประหยัดทรัพยากรการประมวลผลของ Google ได้ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปรับปรุงการออกแบบชิปแบบกำหนดเองของ Google เพิ่มเติม และออกแบบ kernel ใหม่ที่เพิ่มความเร็วในการฝึกอบรม Gemini ขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ฟังดูเหมือนการพัฒนาเล็กน้อยจริง ๆ แต่สำหรับบริษัทใหญ่อย่าง Google แล้ว ระบบนี้ช่วยประหยัดเวลา เงิน และพลังงานได้มหาศาล มาเทบาลอกนักวิจัยประจำ Google DeepMind ผู้นำงานโครงการ Alpha Evo กล่าวว่า เขาและทีมงานได้ทดสอบระบบนี้กับส่วนเล็กๆ ของกระบวนการฝึกอบรมทั้งหมดของ Gemini เท่านั้น เขากล่าวว่าการนำไปใช้อย่างกว้างขวางกว่านี้อาจนำไปสู่การประหยัดที่มากขึ้น สาม. การฝึกอบรมอัตโนมัติ แอล แอล เอ็ม ชื่อเสียงคือต้องการข้อมูลเป็นจำนวนมาก และการฝึกอบรมพวกเขามีค่าใช้จ่ายสูงในทุกขั้นตอน ในบางสาขาที่เฉพาะเจาะจง เช่น ภาษาโปรแกรมที่ไม่คุ้นเคย ข้อมูลในโลกความเป็นจริงไม่มีเพียงพอที่จะฝึกอบรม แอล แอล เอ็ม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้โดยใช้feedback จากมนุษย์ เทคนิคที่มนุษย์ให้คะแนนต่อการตอบสนองของ แอล แอล เอ็ม แล้วจึงฝึกอบรม แอล แอล เอ็ม โดยใช้คะแนนนั้น ถือเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างแบบจำลองที่สอดคล้องกับมาตรฐานและความชอบของมนุษย์ แต่การได้รับ feedback จากมนุษย์เป็นงานที่ช้าและมีค่าใช้จ่ายสูง ปัจจุบันมีการใช้หลักสูตร แอล แอล เอ็ม เพื่อเติมเต็มช่องว่างให้มากขึ้น หากมีตัวอย่างมากมายประกอบหลักสูตร แอล แอล เอ็ม สามารถสร้างข้อมูลสังเคราะห์ที่น่าเชื่อถือในสาขาที่ยังไม่ได้รับการฝึกอบรม และข้อมูลสังเคราะห์นั้นก็สามารถนำมาใช้ในการฝึกอบรมได้ นอกจากนี้หลักสูตร แอล แอล เอ็ม ยังสามารถนำมาใช้ให้ผลอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการเรียนรู้แบบเสริมแรง โดยในแนวทางที่เรียกว่า แอล แอล เอ็ม เอส Adjust แอล แอล เอ็ม หนึ่ง จะมีการฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพน้อยลงโดยพิจารณาจากผลป้อนกลับของ แอล แอล เอ็ม อีกสักหลักสูตรหนึ่ง แนวคิดนี้เป็นหัวใจสำคัญของกรอบแนวคิด Constitutional เอ ไอ ที่นักวิจัยจาก Anthropic ได้เสนอในปี สองพันยี่สิบสอง โดยหลักสูตร แอล แอล เอ็ม หนึ่ง จะมีการฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพน้อยลงโดยพิจารณาจากผลป้อนกลับของ แอล แอล เอ็ม อีกสักหลักสูตรหนึ่ง ปัญหาการขาดแคลนข้อมูลเป็นปัญหาที่ร้ายแรงอย่างยิ่งสำหรับเอเจนต์ เอ ไอ เอเจนต์ที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องสามารถดำเนินการตามแผนหลายขั้นตอนเพื่อทำงานสำคัญบางอย่างให้สำเร็จได้ แต่ตัวอย่างของการทำงานทีละขั้นตอนจนสำเร็จหาได้ยากทางออนไลน์ และการใช้มนุษย์สร้างตัวอย่างใหม่ๆ ก็มีค่าใช้จ่ายสูง เพื่อเอาชนะข้อจำกัดนี้มีโฮเซนีจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดและเพื่อนร่วมงานของเธอได้ดำเนินการบุกเบิกเทคนิคที่เอเจนต์ เอ ไอ สร้างแนวทางปฏิบัติที่เป็นไปได้สำหรับปัญหาที่กำหนด กรรมการ แอล แอล เอ็ม จะประเมินว่าทุกขั้นตอนถูกต้องหรือไม่ จากนั้นเอเจนต์ เอ ไอ ใหม่ก็จะถูกฝึกอบรมตามขั้นตอนเหล่านั้น มีโฮเซนีกล่าวว่า คุณไม่ถูกจำกัดด้วยข้อมูลอีกต่อไป เพราะโมเดลสามารถสร้างประสบการณ์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ตั้งใจ ห้า. การพัฒนางานวิจัยให้ก้าวหน้า แม้ว่าหลักสูตรปริญญาโททางธุรกิจจะเร่งกระบวนการพัฒนาหลักสูตรปริญญาโททางธุรกิจในหลายส่วน แต่มนุษย์อาจยังคงมีความสำคัญต่อการวิจัย เอ ไอ ไปอีกระยะหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนชี้ให้เห็นว่ารสนิยมการวิจัยหรือความสามารถของนักวิจัยที่เก่งที่สุด ในการแสวงหาคำถามและแนวทางการวิจัยใหม่